สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูงานเคลียริ่ง เคลียริ่งโดยหนุ่มซามูไร ลูกครึ่งญี่ปุ่นอินโดนีเซียครับ Sumitomo SH 130 รุ่น 6 เล่น เอ๊ะ เขาเรียกว่าต้นอะไรพี่น้องนี่ มีแต่หนามครับ มีต้นกระถินแล้วก็ต้นหนาม เป็นเครือ โอ้ บักทันก็มีพี่น้อง 130 รุ่น 6 เปรี๊ยะเลยครับนี่ ถึงแม้จะคันนี้ถ้ามองไป ถ้าผมไม่บอกพี่น้องว่าเป็นรถใหม่เลยเนาะ หรือใหม่ถอดด้าม ถ้าใหม่ถอดด้ามก็ดูไม่ออกนะครับ ก็แกะมาจากลีดเวย์ 4,000 ชั่วโมงพี่น้อง ชั่วโมงการบิน คันนี้ดาวน์มาประมาณ 240,000 ครับนะ ส่งเดือนละ 50,000 48 เดือน ก็ถือว่าสดเหมือนกันนะครับ สภาพสวยมาก งานแรกก็คือเคลียริ่ง แล้วก็จะถมดินครับ ถมให้ได้ระดับ น่าจะประมาณ 100 เที่ยวอะตรงนี้ รถขุดขนาด 13 ตันครับ โอ้ แรงกด แรงเดิน ดีมากครับ ดูเครื่องยนต์แล้วก็ดูท่อไอเสียนี่ทำไมใหญ่ มีค่ายเดียวครับที่ว่าใส่ท่อใหญ่ตรงฝาปิดเครื่องเพื่อเวลาเราเปิดฝาท่อก็จะเปิดไปด้วยครับ กันน้ำฝนไหลเข้าเครื่องนะครับ นั่นคือที่เขาทำมา เครื่องยนต์ก็รู้กันนะพี่น้อง จริงๆ ก็ผมก็สไตล์ชาติ เจริญทรัพย์จะบอกสเปคทุกรุ่นนะครับ เท่าที่รู้ <laughs> ถ้าไม่รู้ก็อาจจะบอกน้อยพี่น้อง <laughs> แต่ว่า 103 ก็จริงๆ ผมก็จำได้อยู่ในหัวหมดแล้วครับนะ รถขุด 103 120 ถ้า 103 ก็ตีไปเลยครับ 13 ตันนะครับ ประมาณนี้ นี่บูมอาร์มยาวนะครับ ถ้าต่อกันนี่ตกไป 7 เมตรกว่านะครับ บุ้งกี๋ก็ 0.60 ถือว่ามาตรฐานครับ 5 ฟัน ช่วงล่างปกติครับ ใบแท็ก 70 เซน ใบแท็กข้างละ 43 ใบ โซ่ข้างละ 43 ข้อนะครับ โรลเลอร์ 7 ตัวรองรับการกระดกนะครับ ถือว่าดี การ์ดข้างละ 2 แคเรียอย่างละข้างนะครับ ตัวเดินข้างล่างก็ใช้คายาบ้าครับ เจแปน สำหรับ Sumitomo ปั๊มก็คาวาซากิ K7V Japan เครื่องยนต์เจแปนครับ อีซูซุ 4 สูบเทอร์โบความมันเร็ว อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ 4JJ 1X ก็รีดมาได้ 95 ตัวครับ วัดรอบเครื่องก็ 2,000 รอบต่อนาที ข้างในก็มีระบบจอ LED หลอดไฟนี่ 6 ดวงครับ ก็แอร์เย็นฉ่ำ การทำงานก็คอนโทรลขับนุ่มสบายนะครับ คร่าวๆ พี่น้อง สเปคก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าโรงงานนั้นประกอบอยู่ที่อินโดนีเซียนะครับ ดูแลโดยวิศวะญี่ปุ่น ท่านใดที่อยู่ภาคอีสานนะครับ ก็สนใจก็สอบถามได้นะครับ กับเซลล์ชุมพลนะครับ 089 079 3866 นะครับ คือเบอร์นะครับ เดินดัน ของเดินดัน ขายาบ้าเดินดันนะครับ เวลาถอยหน้าเดินหลังก็จะมีเสียงออดนะครับ Sumitomo ก็จะติดตรงบูมว่าลีดเวย์ ก็ดูแลโดยลีดเวย์นะครับ ปัจจุบันก็จำหน่ายถึง 5 แบรนด์ด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sumitomo รถขุด รถปู รถปูยางนะพี่น้อง Sumitomo 80 103 210 นะครับ มีหมด แล้วก็อาจจะเป็นรถบ๊อบแคทนะครับ เป็นรถขุดขนาดเล็กที่สีขาว น้องสีขาวนะ อยู่ที่ 3.5 ตันกับ 5.5 ตันนะครับ ก็เอามาจำหน่ายให้พี่น้องชาวไทยได้ใช้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ทำธุรกิจคีบไม้ครับ คีบไม้ยางพารา คีบไม้ยางยูคา ก็ใช้รถคีบล้อยางได้ครับนะ JGM นะครับ ก็มีให้พี่น้องเหมือนกันนะครับ แล้วก็รถโม้ปูนนะครับ รถโม้ปูนซานี่ครับนะ ก็มีให้ใช้เหมือนกันนะครับ มีให้บริการใช้นะครับ แล้วก็จะมีรถบดถนนนะครับ แบบล้อเรียบล้อหนาม โบแม็กนะครับ โบแม็ก นับไปนับมาก็อยู่ประมาณ 5 แบรนด์นะครับ ประมาณ 5 แบรนด์ที่ลีดเวย์ดูแล ส่วนศูนย์กลางก็ 1642 ก็ลองสอบถามได้ อ้าว แป๊บเดียวน้อง ผ่านไป 6 นาที เรียบเป็นหน้ากลองครับ แต่ว่าต้องขุดรากถอนโคนให้หมด โชคสินธรจัดให้ครับนะ โชคสินธรก็พรแก โอ้ได้คุยกับชีวิตของโชคสินธรครับ ค่อนข้างจะดุดันมาก จากไม่มีอะไรเลยนะครับ ปัจจุบันนี้ <laughs> ก็ไม่มีอะไรเลยว่าซานพี่น้องพูดเล่นนะครับ จากไม่มีอะไรเลยนี่ น่าจะมีเงิน ทรัพย์สินหลายล้านเหมือนกันนะ ไม่ต่ำกว่า 30 ล้านนะเท่าๆที่ผมดู เยอะครับนะ จากคนเดินดินกินข้าวแกงนะครับ คนบ้านๆนะครับ เกิดที่สุรินทร์ก็ ธุรกิจที่ดีคือเมื่อ 30 ปีที่แล้ว 20 ปี ที่แล้วนี่เจาะบาดาลพี่น้อง เจาะบาดาลก็ ทำให้ท่านนั้นมีเงินแล้วก็ ทำธุรกิจรถขุดเพิ่ม นะ แกมี sumitomo แล้วก็มีคันใหญ่นะ มี คันใหญ่ครับ อีกคันหนึ่ง แล้วก็มีรถดำมีอะไร รับเจาะบาดาลด้วย ก็ถือว่าสุดยอดครับนะ สำหรับ โชคสุนทร เป็นคนบ้านๆ เป็นคน ง่ายๆครับนะ ท่านใดที่อยู่แถวละหันทรายนะครับละหันทราย เฉลิมพระเกียรติก็เรียกใช้บริการได้นะครับ ยินดีที่จะรับถมที่ขุดสระ แล้วก็เจาะบาดาลด้วยครับนะ มีทีมงานครบเซตนะครับ มีพนักงานถึงประมาณ 15 คนด้วยกันนะหรือ 10 กว่าคน แต่ถ้าสนใจ เครื่องจักรหนัก จากลิดเวย์ก็สอบถามได้ครับ ใครที่อยู่ภาคอีสานนะบุรีรัมย์สุรินทร์ยโสธรขอนแก่นอุบล ชัยภูมิโคราชนะลองสอบถามมา เซลล์ชุมพลได้ครับนะ 089 079 3866 ครับ เคลียริ่งเสร็จจะถมที่ครับ จะถมที่ตรงนี้ จะถมที่ เดินดันไปแล้วน้อง เดินดันไป ทิ้งครับ แต่ว่ารากยังอยู่ อ้าว ต้นสะเดาเอาไว้ไหม เล่นต้นสะเดาพี่น้อง มีหนามด้วยเด้นี่ บักท่านน้องบักท่าน โอ้มีมิมน้องมิม โอ้มิมมิมมิม มิมบักหลายเลย
แล่นใส่หัวได้พี่ชาย
<laughs> ดี
เจ้าคุดมาเจ้ายังไงอยู่
โอ้ มีมิมน้องลบก่อน ฝูงมิมครับก็คือผึ้งเล็กๆไม่ ได้น้ำหวานนี่แจ่ม โอ้บักทันหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ต้นอะไรครับนั่นลืมเนี่ยต้น น้ำเยอะๆ โอ้ มีต้นในมะขามเทศเยอะครับ ตรงนี้ ดูคล่องตัวดีครับนะ สภาพดี 99% ถือว่ารถใหม่แล้วพี่น้อง ถือว่าแกะกล่องก็ได้เนาะ มีแตนมีตอบ่พี่น้องเอ้ย ปุงกีเริ่มจะถลอกแล้วพี่น้อง มะขามเทศ ต้นสะเดา ต้นสะเดาครับนะ ไม่มีเหลือ โอ้ เสาไฟเด้อ เสาไฟเด้อ มีเสาปูนด้วยพี่น้อง 95 แรงม้า ก็เป็นเครื่อง 4JJ 1X ก็จะประหยัดเชื้อเพลิงอยู่แล้วครับ อ๋อ ไม่มีเหลือครับ โอ้ มันจะมีรั้วอยู่เขต เดี๋ยวดูการถมที่ก่อน น่าจะ 100 กว่าเที่ยวครับ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck 0982723752 ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ